ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้พามาชมริปเปอร์ระเบิดดินดานนะครับ7ขาครับ 185 แรงม้า ความลึกเฉลี่ยอยู่ที่ 40-50 เซนนะครับ ลดความเร็วหน่อย ตัวนี้ก็เป็นการระเบิด แปลงข้าวโพดนะครับ โดยเครื่องมาชิโอกัสปาโดนะครับ ความลึกเฉลี่ยอยู่ที่ 40-50 เซนนะครับตัวนี้ หน้ากว้างงาน 3 เมตรนะครับ7ขา175 แรงม้านะครับ วิ่งเฉลี่ยอยู่ที่ 2.6 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับรอบเครื่องอยู่ที่ 1,800 นะครับ เกียร์เต่าครับ 2A ครับ ถามว่าหนักไหมครับ ดูจากสภาพครับ พื้นที่หญ้าก็เยอะเลยครับตอนนี้ ดินก็ออกมาประมาณนี้ครับ ช่วงนี้การทำแปลงค่อนข้างลำบากนะครับเพราะว่า ดินค่อนข้างแพ็คนะครับโซนกำแพงเพชรนะครับ ก็หญ้าเยอะด้วยครับ ตัวนี้จะดีนะครับมีลูกรีดข้างหลังนะครับเป็นหนามครับ ขาก็จะมี7ขานะครับ การระเบิดดินดานของเราอาจจะไม่ลึกมากนะครับ เพราะว่าเป็นการปลูกข้าวโพดนะครับ ก็ยังวิ่งได้นะครับตัวนี้ แรงก็ยังพอได้นะครับ ไม่ถือว่าหนักมากครับ กับงานเจ็ดขากว้าง 3 เมตรนะครับ หน้างานก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นการลงออฟเซ็ตเพื่อสับหญ้าก่อนนะครับ แล้วก็จะเป็นไถระเบิดดินดานตามหลังนะครับ ตอนนี้หน้างานแปลงนี้อยู่ที่ 130 ไร่นะครับ เดี๋ยวพามาดูข้างหน้านะครับ ว่าจะดุขนาดไหนครับ เสมอคอนะครับ ก็ลึกอยู่นะครับ แต่ไม่ลึกมากนะครับ พอดีครับ ดินก็ออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ ซุยแล้วครับ ครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ